สวัสดีครับ ผมนาย Bavonchaikun Saekhow เลขที่ 18 ชั้น ปวช 3/1 ช่างยนต์วันนี้ผมจะมาต่อวงจรไฟถอยครับ ไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่ เข้าไปที่สวิตช์กุญแจขั้ว AM1 เมื่อบิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่ง on จะทำให้ไฟไปยังขั้ว IG ไปยังฟิวส์เกตขนาด 10 แอมป์ ไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่ 19 ไปยังปลั๊ก CA1 ขั้วที่ 1 ไปยังผ่านสายไฟเส้นนี้เขียวไปยัง เข้ายังขั้วที่ 2 ของเกียร์ถอยแบบธรรมดา เมื่อเข้าเกียร์ไปยังตำแหน่ง R จะทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกันทำให้ไฟจากขั้วที่ 2 ไปยังไหลออกไปยังขั้วที่ 1 ไปยังปลั๊ก CA1 ขั้วที่ 3 ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 9 ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 10 เข้าไปยังขั้วที่ 6 ของไฟถอยหลังด้านซ้าย ไฟไหลออกขั้วที่ 5 ไปยัง J1 แล้วลงกาว ไฟจากปลั๊ก B ขั้วที่ 9 ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 9 ไปยังเข้าไปยังขั้วที่ 6 ของไฟถอยหลังด้านขวา ออกไปยังขั้ว 15 ไปยัง J2 แล้วลงกาว ทดสอบการทำงานครับ ต้องครับ